ตอนนี้จานตอนกับเป้กำลังเก็บสายบัวมาแล้วนะคะ
ทำไปอีก เสียงก็ถูก
เป็นไงบ้างคะ ได้เยอะมากเลยจะเอาไปจำหน่ายตลาดนัดเหรอคะ หารายได้เสริม
แจกญาติจ้ะ
แจกญาติใช่ไหม
แจกญาติด้วยเดี๋ยวจะไปฝากเพื่อนๆด้วย
โอ้ย ยาวมากเลยจัน
จะไปฝากเพื่อนๆด้วย
โอ้เธอไป
สวย
ตโลนได้เยอะมากเลยนะคะ
โอ้ปลาเต็มเลยว่ะ
เออ
อันคุณย่าเอาอีกบ่เอาอีกจังมัดป่ะนี่
พอแล้วโค้งสามมันน่ะละ
พ่อแล้วแล้วพ่อใจแล้วแล้วได้สามโคงแล้ว
อ๋อครบ ครบลูกหลานเจ้าแล้วมันบ่ เออ มันหลายอยู่อยู่นี่
ทองแนบไปเลยละทองแนบ
ลอย
ทอง ทองแนบไม่ใช่ ไม่ใช่มุดน้ำปอดปอดแล้วเหรอ
ว่ามึงอย่า
เออ
เป็นตำนานนึงเปล่านะเด้อกูเอาตัวนี้แต่ได้สนอง
เดี๋ยวตอนหน้าน้ำมันขึ้นมาเด้อ เออ
ถ้าด่าก็พ่อเอาหน้าไปยัง
ไปแล้วนะคะ
เอาตัวลนมาแม่
เออ เดี๋ยวไปค่ะ เดี๋ยวปั่นน้ำแข็งให้คุณอาก่อน
ป้าน้องเข็มเนี่ย
จ้า